I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion.
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเล่น Dolia เล่นยังไงให้โกงนะครับผมส่วนมากเนี่ยเราเจอกับ Dolia ที่แบบว่าเฉยๆอะทุกคนแต่ว่า Dolia เนี่ยผมบอกเลยความยากเนี่ยมันอยู่ที่แบบระดับ 5 ดาวนะฮีโร่ตัวนี้ และผมขออนุญาตทุกคนมาเล่นในโหมดธรรมดาแล้วกันนะครับเพราะว่าเล่นใน rank เนี่ยผมไม่ได้เล่นเลย ปกติช่องเราเนี่ยก็ส่วนมากก็จะเล่น rank นะครับแต่ว่าฮีโร่ตัวนี้ โอ้โหฝั่งนู้นก็ Dolia เหมือนกันนะครับแต่ว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยหลุดแบนเลยนะครับแล้วถึงแม้ว่าหลุดแบนมาก็จะต้องแข่งกันเล่นนะครับ ก็นั่นแหละค่อนข้างได้จับยากนะครับโอเคเรามาดูกันที่ passive ครับ Dolia ป้าถ้าเดินบนน้ำเนี่ย มันจะกลายเป็นร่างนางเงือกครับแล้วตอนตีเนี่ยจะเดินได้ครับสามารถ hit and run เหมือนคาเฟนี่นะครับผม แล้วมีอีกหนึ่งความสามารถครับ ฟื้นฟูเลือดตัวเองนะครับผมเวลาที่เราอยู่บนน้ำนะครับ ส่วน skill หนึ่งนะครับผมจะสร้างคลื่นเสียงนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในน้ำเนี่ยมันจะกระแทกแล้วก็จะ knock up ผลักออกไปด้วยนะแต่ว่าถ้าเกิดอยู่บนบกเนี่ยมันจะแค่ slow นะครับ แล้วก็ตอนที่มันแบบคลื่นเสียงกระทบกันเนี่ย มันตอนที่มันระเบิดอะนะ ถ้าเกิดยืนอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันก็จะโดนคู่กัน stack คู่กันนะครับแต่ก็จะใช้ยากอยู่ดีนะครับผมเอาไปใช้แบบตอนที่ยาโนโน fight นะครับ skill 2เนี่ยก็กระโดดไปหาเพื่อนแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้ามันเป็นบนบกเนี่ย มันจะสร้างหลุมน้ำครับผมแล้วก็เพื่อนก็จะฮิวครับแล้วถ้ายืนในหลุมน้ำเนี่ยเพื่อนก็จะฟื้นฟูเลือดเรื่อยๆนะครับเหมือน Dolia เวลาที่อยู่ในน้ำเลยนะครับ ulti ก็ reset cooldown skill ของเพื่อนนะครับที่ cooldown นานที่สุด ถ้าเกิดเพื่อนยังไม่มี ulti มันก็จะ cooldown skill อื่นที่ไม่ใช่ ulti ที่มัน cooldown นาน นะครับผมจะประมาณนี้ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผมที่ทุกคนต้องโฟกัสเลยคือ โอ้โห ฮิวให้เพื่อนก่อนนะครับผม อีกหนึ่งอย่างเนี่ยคือตรงกดฮิวกดฟื้นฟูเลือดนะครับมันจะเป็นหัวใจแทน อันเนี้ยถ้าเกิดเราลิงก์ที่ใครนะครับ คนนั้นเนี่ยจะได้ reset skill นะครับตอนนี้ผมลิงก์ไปที่อิลูเมียนะครับผม รีให้เพื่อนก่อนเลยนะครับผมเซริก้าครับ เซริก้ามี ulti นะตั้งป้อมแล้วยิงในป้อมครับแต่ว่าไม่รอดทุกคน โอเคสวยงามผมรี skill ให้อิลูเมียต่อครับผมตรงนี้ คือเล่นตัวเนี้ยที่ผมบอกว่ามันความยากระดับ5ดาวเนี่ย มันต้องโฟกัสเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นการฮิวเพื่อนแล้วก็ ต้องคอยดูเพื่อนครับว่าคนไหนอะ skill ulti ไม่มีนะครับผมแล้วก็ เราจะกดรี ulti มั่วๆไม่ได้เราต้องกดแบบเนี่ย synchronize ก่อนนะครับผมแบบ sync กับเพื่อนก่อนนะครับแล้วถึงจะ รีให้นะครับเรียกว่าเชื่อมความสัมพันธ์นะครับผม รักใครเชียร์ใครแต่ตรงนี้ เซริก้าผมจะไม่รอดแล้วผมฮิว กูไม่รอด คลื่นน้ำสวยงามเรา flick ออกมาครับผม อิลูเมียมาครับผมทิ้งไปที่อิลูเมียต่อแล้วโดดเข้าไป โอ้โอ้โอ้โหเกือบตายครับ ผมมี ulti นะที่สามารถกดให้อิลูเมียได้แต่ว่าผมยังเข้าไปไม่ได้อิลูเมียเอา ulti ไป แล้วใช้อีกรอบ เอาใช้ไปแล้วเหรอโอเคน่าใช้ไปแล้วครับผม เราไม่ต้องกลับบ้านนะถ้าเกิด mana ไม่หมดครับเพื่อนอยู่กับเรา เดี๋ยวเล่นต่อครับ ulti cooldown อีก5วินะครับผม คือ ulti ของเราเนี่ย มันจะ cooldown นานขึ้นด้วยนะสมมติว่าอิลูเมียอาจจะ cooldown 60วิพอเราใช้เนี่ยอาจจะ cooldown เพิ่มไป80ถึง90วิเลยนะครับผม เนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดเราลิงก์กับใครเนี่ยมันจะมีบอกเลยนะว่าเพื่อนเนี่ย skill ไหน cooldown อยู่นะครับผมเห็นป่ะอันเนี้ย3วินะครับผม เดินใส่ครับโอ้ไม่ไหวออกก่อนนะครับ เรา คอยรีเลือดให้เพื่อนก่อนนะครับผม mana ก็จะหมดนะตรงนี้ ตอนเนี้ยมันความยากมันยัง อยู่ในระดับที่ปานกลางอยู่ แต่พอใน fight ที่เล่นกัน5คนอันเนี้ยความยากเพิ่มขึ้น เพราะว่า <laughs> เราจะต้องคอยดูเพื่อนว่าคนไหนอ่ะ จำเป็นที่ต้องใช้ ulti อีกรอบนะครับ นี่แหละ การจะเล่น Dolia ให้โกงได้เนี่ยมันไม่ใช่ ลิงก์แค่ตัวเดียวนะครับผมคอยดูแค่ตัวเดียว มันต้องดูทั้งทีมนะครับ สมมุติคุณจะมา combo แต่กับอิลูเมียอย่างเงี้ย ผมลิงก์ไปที่อิลูเมียครับแล้วก็กดรีให้ครับผม แล้วอิลูเมียก็ใช้ ulti แบบทิ้งขว้างเลยนะครับ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รีให้ปุ๊บใช้ปั๊บเลยเหรอ อ๋อโดนปิดโดนปิดนะ แต่ว่ากำลังจะมีฮิวแต่เพื่อนตายไปก่อนครับ น่าฆ่าจัง โอ้ยมันไปเก็บเลือดแล้วมันฟิกด้วยแต่เราได้ฟิก ไม่นะ จ่อมหนึ่งทีครับผม เพื่อนผมมีฮิวนะ ผมมีฮิวอยู่แต่ว่ามันฮิวตอนนี้ไม่ได้ ฮิวก่อนโอเค ผมตายครับแต่สวย carry รอดถือว่าเราประสบความสำเร็จในฐานะ support แล้ว อ่ะเราลิงก์ไปที่อิลูเมียก่อน โอ้โห อิลูเมีย ulti ไหม อ๋อ ผมนึกว่าเขามี ulti ผมก็เลยไม่ได้รีให้ ผมไม่นะ รีให้เพื่อนก่อนไป สู้เขาชาลอต ระบับเต็มที่แล้ว สวย ไหวชิว เอางั้นฮิวไปเรื่อยๆครับ ของโรมเนี่ยผมก็พกเป็นฮิวมานะ แบบฮิวเพื่อนทั้งวันน่ะ ใครเจ็บเราฮิวใครเจ็บเราฮิว มาครับ บวกไหม ผมเปลี่ยนมาซิงค์ไปที่ชาลอต ถ้าใช้ติเมื่อไหร่ ผมเรียให้ทันทีแล้วไปต่ออีกรอบหนึ่งสองลำครับเพลงดาบดวงดาว ไปไหมไม่ตายครับผม ใจเย็นๆครับใจเย็นๆโอ้มันมาว่ะมันมาว่ะมันมาว่ะ นี่ไหนกระโดดเข้าไปฮิว เอาลงเมื่อไหร่ไปแจ้นเอาไม่ลงอะเดะ แล้วผมมีฮิวไงไอ้ของโลมนี่มันกดยากจังอะ <laughs> ulti อิลูเมีย20 วิครับผมรีให้ทันทีครับ แล้วกดแบบนี้อีกแล้วอิลูเมียโอ้โห คือ มันกดแบบเหมือนโยนทิ้งเลยอะ <laughs> เหมือนแบบเหมือนคนได้รับโชคอะแล้วก็ใช้เลยอะ นี่แน่เดินปล่อยขึ้นเสียง โอ้กลับไปหาเพื่อนครับกลับไปหาเพื่อนครับฮิวให้เพื่อนก่อนครับผมตรงนี้ ฮิวหนึ่งตามไปครับอิลูเมียจะตายครับผม ไม่มีฮิวเลยอิลูเมียเพื่อนไม่รอดฮิวไว้ก่อนคนนี้ นี่แน่ skill zone ครับ skill zone ลาก skill เชื่อมจิตไปที่เอลิก้าก่อนครับเพราะว่าอิลูเมียตายนะ เห็นปะเราต้องคอยเปลี่ยนคนเชื่อมนะ เพราะอิลูเมียตายไปแล้วครับ ตามไปฮิวตามไปฮิวโอ้โหตัวมันดูเยอะมาก โอ้โดนแต่ไม่เป็นไรสบายสบายครับสบายครับผม เอลิก้าตอนนี้ยังไม่ได้ต้องการ ulti ผมก็เลยไม่ได้ลิงก์ให้นะครับแต่ชาลอตเนี่ยของดีไปเลยเพื่อนหนึ่งเพลงดาบ ดวงดาวลำเข้าไปผมจะตายแล้วเพื่อนโอ้ นี่แน่ แดดไปแดดมาครับผม บ้านไม่กลับเอ้ยมันใช้ยากจังวะเอ๊ะ ไอ้ กด auto เลยแล้วกัน ไม่ไหวแล้ววะ มันลากไม่ติดสักทีอะ อิลูเมียเราไม่สามารถรีให้นายได้นะเพราะว่ามันติด cooldown อยู่5 วิเพื่อน โอ้ไม่ โอเคอยู่ไว้ก่อน คือตอนที่เราเปลี่ยนตัวเชื่อมเนี่ยมันติด cooldown ด้วยนะทุกคน10 วิไอ้แล้วผม เพิ่งซื้อของ มีตัง 2,000 แล้วเพิ่งซื้อโอ้ ตัวโฟกัสเยอะเหลือเกินครับทุกคน ของก็ไม่ได้ซื้อคือต้องคอยดูเพื่อนด้วยว่าเพื่อนคนไหน skill ไม่มีอะไรยังไงครับคอย heal อีก ทั้ง heal ของ roam ทั้ง heal skill 2ต้องคอยกด skill 1แบบ ได้ทำซีซีให้เพื่อนด้วยโอ้โหตัวเนี้ยผมบอกเลยเห็นปะ มันไม่ใช่ตัวที่เล่นง่ายนะ คือถ้าเกิดคุณจะมาแบบลิงก์แค่ตัวเดียวแล้วเล่นทั้งเกมอ่ะเหมือนอาญาอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่า มันก็ได้แหละแต่ว่ามันดึงความสามารถของ Dolia ออกมาได้ไม่สุดอ่ะ ตอนนี้ผมลิงก์ไปที่หยาน ผมต้องเปลี่ยนลิงก์นะต้องเปลี่ยนลิงก์ต้องคอยดูลิงก์นะครับลิงก์ไปที่ชาลอตเต้ สวยงาม ลำดาบแล้ว เราก็รีให้ทันทีครับผมเพลงดาบดวงดาว slow ให้แล้วเพื่อนเอาสวยงาม ของ ulti เรา cooldown จะกลับมาแล้วครับผม เซริก้า2ป้อมไหม ลิงก์ก่อนเลย วางป้อมแล้วครับแล้วเขายิงครับวางบ่อยเซริก้าทันทีครับเพื่อฮิว เลียนติครับเลียนติให้แล้ว มีบอมนะตั้งอีกรอบแล้วยิงอย่างนั้นแหละสวยวางบ่อด้วยฮิว เอาไม่ลงครับผม นี่นะ Dolia เนี่ยโอ้เพื่อนเพื่อนขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อยจะไปไหนจะไปไหน ฮิว ตั้งป้อมแล้วเราก็ต้องคอยดูนะครับผมนี่แน่เปิด skill 1โซนก่อนด้วยนะครับ เฮ้ยท่าเดินมันชิวจังเราเรียนตีให้นะเซริก้ามีตั้งป้อมอีกรอบเลยครับแต่เซริก้าโดนโอ้ไม่นะไม่เพื่อนเราไปแล้ว สู้มันเอามันดีหลังแขน หยานไปเพื่อนเฮ้ยหยานนายมี2 ulti นะแต่ว่า ผมไม่มี ulti รีให้อิลูเมียไปเพื่อนรี ulti แล้ว อ้าวไม่ทันได้กดหรอหรือกดแล้วหรือว่ายังไง ผมถอยก่อนผมถอยก่อนผมถอยก่อน ulti เรา cooldown อยู่30 วิเลยนะโอ้ซุปเข้าหลังนะจาน ถอยไหม ผมมาถอยเหอะเพื่อนตายหมดแล้ว ถอยถอยถอยเชื่อเราดินาย ผมซิงหยานก่อนผมฮิว ตัวมันโคตรเหนื่อยเลยทุกคนผมบอกเลยนะ มันจะต้องคอยดูเยอะมากอะ่ะ คือ Dolia ตัวมันโกงครับ แต่ว่าคุณก็ต้องเล่นให้มันครบด้วยอ่ะ นี่แน่เปิด skill 1โซนให้เพื่อน ปึ๊บ โอ้ โหเพื่อนตาย ไม่ใช่เพื่อนไม่ตายแต่ฝั่งตรงข้ามตาย ไอ้เราก็ดูผิดไปอิลูเมียส่ง ulti ให้แล้ว บูมโดนช้อน ไปครับหิวให้เพื่อนต่อ สวยหยาน ที่เกมนี้ผมยังไม่ได้รี ulti ให้หยานเลยนะ ยังไม่มีช็อตที่ได้รีให้หยานเลยนะครับ ช่วยหน่อยได้ไหม อยากได้บูตัวนี้จัง โอเคหยานเอาไปไม่เป็นไรครับ มานาผมก็ยังมีอยู่ บุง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 ตัวมันเล่นสนุกนะมันเล่นเพลินมากทุกคน คือถ้าเกิดเพื่อนเล่นดีด้วยอ่ะตัวมันจะเพลินมาก เกมนี้เพื่อนเราก็เล่นกันดีด้วยนะ คือเรารี skill ให้ไปก็เพื่อนก็ใช้คุ้มอ่ะแต่บางทีอิลูเมียอาจจะใช้ไม่คุ้มบ้างโยนทิ้งโดนขว้างบ้าง แต่ว่าก็ยังโอเคครับฮิวกดฮิวโลมอีกอ่ะอ้าวมันหลุดเหรอมันหลุดเหรอ โอ้โอ้โอ้ ถอยไปมาก่อนไปมาก่อนครับไปมาก่อนครับผมไปครับไปครับสวยงาม หยาน ulti หมดนะครับ เราสามารถลิงก์หยานได้นะ แต่หยานไปไหนแล้วอ่ะ โอเค ยังไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าหยานไม่ได้มา fight ต่อนะอันนี้สมมติว่าถ้าเกิดเรารีให้หยานเนี่ย มันอาจจะฟรีได้นะครับ คือเราต้องดูนะว่าเพื่อนเราจะต้อง fight ต่อหรือเปล่าโอ้แต่เซริก้ากระโดดตั้งป้อมแบบห้าวหาญจัดๆผมยังเก็บ ulti ไว้อยู่นะ ผมยังเก็บ ulti ไว้อยู่แต่เซริก้าจะตายแล้วครับเซริก้าจะตายแล้วครับผม เฮ้ยเฮ้ยต้องคอยดูก่อนนะต้องคอยดูเพื่อนก่อน โอเคโอเคโอเคอยู่ในสถานการณ์ที่ปลอดภัย โอ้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  โอ้ย ต้องคอยฮิวตามฮิวก่อนตอนนี้ตามฮิวก่อนครับ เอาไปอิลูเมียอีกหนึ่ง ulti เพื่อนใช้ไป10 วิ ฮิวอยู่ครับยังฮิวอยู่ ยังฮิวอยู่ กด skill หนึ่งบูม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 เอาไปฮิวจึ๊บนี่ เอาเลือดไปฉันเอาเลือดมาฝาก <sighs> จบสักที เป็นไงทุกคน Dolia เหนื่อยไหม เหนื่อยมากเลยนะ <laughs> ผมรู้สึกว่าผมเล่นนะผมรู้สึกเหนื่อยแต่ว่ามันเป็นความเหนื่อยที่มันรู้สึกว่ามันสนุก ตัวมันมีอะไรให้ทำเยอะมากตลอดทั้งเกมครับคุณจะไม่ว่างแน่นอนเมื่อคุณเล่น Dolia ไม่ว่าจะเป็นการดู map เนี่ยคือแทบจะไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ผมก็มีเหลือบๆตาดูบ้างนะครับแต่ก็พยายามดูตลอดนะ แต่ว่าคุณจะไม่ว่างเลยคุณจะต้องคอยลิงก์คอย heal คอยกด skill 1โซน คอย heal ด้วยของ roam นะครับ แล้วก็คอยรี ulti ให้เพื่อน คนไหนที่ต้องการรีเราก็ควรจะต้องรีให้คนนั้นนะครับ ตัวมันเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ว่างเลยใน fight นะครับ ต้องทำอยู่ตลอด นะครับผมเนี่ยก็จะประมาณนี้เนาะถ้าเกิดคุณเล่น Dolia ได้แบบเต็มประสิทธิภาพแล้วเนี่ย มันจะเป็นหนึ่งตัวที่โกงมากๆ ถามว่าเกมนี้ผมเล่น Dolia ได้ดีหรือยังก็ยังครับ มีบางจังหวะอาจจะลิงก์ผิดรี skill ให้เพื่อนไม่ทัน นะครับผมคือผมว่าคนที่บอกว่า Dolia ไม่โกงไม่เก่งเลยเนี่ย ไม่เหมือนแบบที่รีวิวไว้เลย ลองเปลี่ยน mindset ดูครับ คุณลองแบบสมมุติว่าคุณหยิบมาเพื่อจะ combo กับอีลูเมียถูกไหมแต่คุณไม่สนใจคนอื่นเลย คุณจะสนใจให้กับอีลูเมียมี ulti หรือไม่นะครับผม อันนี้ถามว่ามันดีไหมคือมันก็ดีคือเราก็โฟกัสแบบ combo ของเราใช่ปะแต่พอใน fight จริง ๆ แล้วเนี่ยเราต้องยืดหยุ่นครับ เราต้องเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ในเกม อีลูเมียตอนนี้อาจจะยังไม่ต้องการ ulti สมมุติว่า ชาร์ลอตเขาเข้าไปแล้วใช่ไหม เขาใช้ skill หมดแล้ว แล้วมันขาด damage อีกนิดหน่อยอ่ะฝั่งตรงข้ามจะตาย เราควรจะรีบไปลิงก์ชาร์ลอตแล้วก็รี skill ให้ชาร์ลอตพอเรารี skill ให้ชาร์ลอตเนี่ยชาร์ลอตจะมี ulti กลับมา หรือว่า ไม่ ulti ก็ skill 1 skill 2กลับมาเนี่ยชาร์ลอตก็อาจจะฆ่าได้แล้วถูกปะแล้วผมจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งสถานการณ์นะครับ ในสถานการณ์ที่ เซริก้าเนี่ยโดนบีเจนกับโดนซูเปอร์แมนเข้าทำแล้วตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ใกล้กำแพง แล้วถ้าเกิดเรารี ulti ให้กับเซริก้าเซริก้าจะสามารถกระโดดข้ามกำแพง แล้วก็ยิงสวนได้โดยที่บีเจนกับ ซูเปอร์แมนเนี่ยทำ damage ใส่ไม่ได้ อ่ะเห็นปะเราต้องมองภาพให้กว้างนะครับผมพอเรามองภาพรวมในทีมออกเนี่ย แล้วเราเล่นเข้ากับทีมได้ จาก fight ที่มันแย่ๆเนี่ย มันอาจจะกลับมาเป็นดีได้เลยนะครับผมเห็นปะแค่เราเปลี่ยน mindset เนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยเล่นได้ดีขึ้นแล้วนะครับ ลองปรับลองเปลี่ยนตัวเองดูนะครับผมคนที่บอกว่า Dolia ไม่โกงนะครับ และใครที่มีความคิดเห็นอยากจะแนะนำยังไงเนี่ย สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ แล้วก็มันจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังฝึกเล่น Dolia ด้วยนะครับผมใครมีเทคนิคอะไรดีๆเนี่ยก็สามารถแชร์กันที่คอมเมนต์ได้นะครับโอเค สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ